ทดสอบทดสอบสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาหาจุดตัดคอร์สกัน ผมให้ดู route ของ Digital Crossover ของเรานะครับ ท่านจะใช้รุ่นไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างทั้ง สอง รูปแบบนะครับ ทั้ง IIR แล้วก็ FIR เดี๋ยวให้เราดู IIR ก่อน IIR ก็คือ Digital Crossover ทั่วๆไปนะครับนะที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี บี เอ็กซ์ สองหกศูนย์ พี เอ ทู Marani สองหกศูนย์ พี อาร์ ที เอ อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเป็น Digital Crossover ล้วนแต่เป็น Digital แบบ IIR ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราไม่มี Smart Light อ่ะเราทำยังไง เราจะดูสเปคลำโพงใช่ไหมครับ สเปคลำโพงให้มาเท่าไหร่ ดอกเสียงกลางนะครับสมมตินะครับ พารามิเตอร์มาแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะตัดตามนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มี Smart Light แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ในการวัดหาค่าที่แม่นยำนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้ไปก่อนก็ได้นะแต่วันนี้ผมจะมาลองนำเสนอว่าถ้าตัดผ่าน Smart Light จะเป็นยังไงนะครับนะที่เราจะทำก็คือ Low Mid High เลยนะครับ ก่อนก่อนที่ท่านจะไปตัดคอร์สนะครับ เขาจะตั้งมาเป็น default แบบนี้ เป็นเส้นตรงนี้มองเห็นไหมครับ สีน้ำเงินเนี่ยครับ ออกไปเป็น full range แล้ว ไมค์ อาร์ ที เอ จะวัดออกมาได้เท่าไหร่ ช่องสามนะครับ ปล่อยแบบ full range นะครับ แต่ว่าเขาอ่านออกมาแบบไหนนะครับนี่ครับ อ่านออกมาได้ประมาณนี้นะถ้าดูตามนี้ก็จะเริ่มประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ นะครับนะจนไปถึงประมาณ สี่เค ประมาณ สี่พัน เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะตัดนะเราจะตัดก่อนเราจะตัดนะครับ เราต้องดูเสียงแหลม เสียงแหลมในตู้ของเราก่อนว่ามันอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะครับอ่านี่คือกราฟเสียงแหลมของผมนะครับ ยังไม่ต้องไปสนใจเฟสหรืออะไรต่างๆใดๆนะครับ ให้ดูจุดบริเวณจุดตัดก่อน ว่าเราควรที่จะตัดที่เท่าไหร่ เสียงเสียงแหลมก็ค่อนข้างที่จะได้น้อยหน่อยนะครับ เสียงแหลมช่องห้าปล่อยแบบ full range นะครับ แต่ว่าเขาอ่านได้แค่นี้ จุดที่ดีที่สุดที่ผมลองประเมินแล้วก็คือประมาณ สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ เพราะว่าเสียงแหลมผมปากเล็กนิดเดียวนะครับ เอามาทำให้ลูกค้าได้ทดสอบเป็นระบบสองทางสามทาง ทีนี้เสียงกลางก็ตัด สองพันห้าร้อย เช่นกันนะครับ ตัดเสียงแหลมเสร็จแล้วถ่ายรูปไว้นะครับ มาดูเสียงกลาง ได้แล้วนะครับ จุดตัดเสียงกลาง กับเสียงแหลมเนี่ยเสียงแหลมสีฟ้านะฮะมองเห็นไหม สีฟ้า แล้วก็ จุดตัดเสียงกลางก็สีเขียวนะครับ แต่ย่าน low เนี่ยครับย่าน mid low จนไปถึงย่าน sub เนี่ยผมยังไม่ได้ตัดนะ นะ เดี๋ยว ติดไว้ก่อนติดลักษณะทางกายภาพดีกว่าให้พูดให้ใช้คำนี้ดีกว่า ลักษณะทางกายภาพการวาง ดอก ลำโพงของท่านภายในตู้เนี่ยดูนะครับ อะไรมันอยู่ก่อนอะไรมันอยู่หลังให้ท่านดูตรงหมวกลำโพงหรือกรวยลำโพงนะครับตรงไว้นั่นแหละนะเป็น center ก่อน คือตรงนั้นอ่ะจะเป็นจุดเริ่มของเสียง นะจุดสั่นสะเทือนตรงนั้นเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนตรงไหนมันสั่นก่อนอ่ะเราให้ดูตรงนั้นเป็นจุดเริ่มนะเสียงกลางของผมนะถ้าดูตามนี้นะครับ เสียงกลางจะอยู่หลังเสียงแหลม พูดง่ายๆ ตามหลักควรจะเป็นนะครับ เสียงกลาง มันจะมาช้ากว่าเสียงแหลม เพราะเป็นตู้กลางแหลมแบบเป็นทรง พี เอส สิบห้า ถูกต้องไหมครับ และแหลมเนี่ยแหลมเป็นปาก ปาก horn แต่ว่า horn ปาก horn ตื้นๆคล้ายๆกับปากจรวดนะครับ นะซึ่ง ตามหลักความเป็นจริงก็คือแหลมเนี่ยมันจะมาเร็วกว่าอยู่แล้วนะฮะ ประมาณนี้ แต่เราต้องดูนะครับ เราต้องดูว่าตัวไหนจะมาเร็วก่อนเร็วหลัง จาก Smaart นะครับผมจะตั้ง center ก่อนนะครับว่า จุดไหน มาก่อนนะครับ ผมให้ดู impulse response ตรงนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับจะเห็นกราฟ impulse response ตรงนี้นะครับ center อยู่ตรงนี้ อ่าอยู่ประมาณนี้ เดินทางเสียงเดินทางเนี่ยไม่ถึงไมล์ อาร์ ที นะครับหก หกจุดสอง millisec วัดรวมๆออกมาได้ประมาณสัก เจ็ดจุดหนึ่ง ฟุตเนาะประมาณสองเมตรแล้วกัน ทีนี้ผมจะเปิดเสียงแหลมขึ้นมา นะถ้าตัดคอร์สแบบนี้ ตัดที่ความชันประมาณนี้ ตัดที่ความชันประมาณนี้ สองพันห้าร้อย ที่ ลบสามสิบหก อ่าทีนี้ผมจะลองเลื่อนเฟสของมันนะครับกับเฟสของมัน อ่าเห็นไหมครับพลิกขึ้นมาละ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยจุด impulse จุดแรกนะครับก็จะอยู่ตรงนี้อ่าเสียงแหลมผมเนี่ยมันมาเร็วกว่าถ้าเราดูตามนี้นะครับมันเร็วกว่าเท่าไหร่แท็กดูนะครับ มันมาเร็วกว่าเห็นไหมครับ เมื่อก่อนก่อนหน้านี้มัน เจ็ดจุดหนึ่ง ถูกต้องไหมครับ แล้วเสียงแหลมมันมาเร็วกว่า หกจุดแปด นะก็คือเขามาถึง ไมค์ อาร์ ที เอ เนี่ย เขาอยู่ใกล้ใกล้ ไมค์ อาร์ ที เอ กว่า ใกล้เท่าไหร่ ใกล้ ศูนย์จุดสองหก ฟุตนะครับ ศูนย์จุดสองหก ฟุต นะ ก็ มาเร็วกว่านะครับ มาเร็วกว่า ก่อนหน้าเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ เขาคำนวณให้แล้ว อ่าทีนี้มาเร็วกว่า ศูนย์จุดสองสาม millisec เราจะไปหน่วงนะครับ เราจะไปหน่วง หน่วงเสียงแหลมนะครับ ถ้าเราดูลักษณะทางกายภาพเนี่ย มันห่างจากกรวยเท่าไหร่ นั่นแหละครับ เราจะหน่วงประมาณเท่านั้นแหละ นิดเดียวนะครับ ลองดู เขาคำนวณให้เท่าไหร่ เขาคำนวณให้ประมาณ ศูนย์จุดสองสาม millisec อ่ามาดูอาจจะได้มากและน้อย ก็ขึ้นอยู่กับ processor ของเรานะครับ จะละเอียดมากเท่าไหร่ ผมลองหน่วงแล้วนะครับ เร็วไปไหมฮะ อ่าเอาใหม่นะครับศูนย์ อ่าผมก็ค่อยหน่วงนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์หก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า ศูนย์จุดหนึ่งละ ศูนย์จุดสองสาม ใช่ไหมครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะ หน่วงให้ละ เห็นไหมครับ นี่ นี่ตรง center ละ ทีนี้ผมจะมาลองมาเปิดนะครับ ให้มันเท่ากันกับเสียงกลาง โอเค อ่าครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ก็ต่อกันพอดี อ่า เห็นไหมครับ ถ้าผมไม่หน่วง นะ ก็ เห็นไหมครับ มันจะเกิด group delay ขึ้นมา เพราะว่าการเดินทางของเสียงระหว่างกลางกับแหลมมันมาไม่เท่ากัน อ่า เห็นไหมครับ มันมาไม่เท่ากัน ทีนี้เราต้องพยายามนะครับ หาว่าดอกไหนมันมาเร็วกว่า มาช้ากว่า แต่ถ้าเราหน่วงเห็นไหมครับ นี่ ศูนย์จุดสอง อ่า ประมาณนี้ อ่า เห็นไหมครับ ถ้าเราหน่วงเห็นไหมครับ มันก็จะต่อกันเรียบร้อยละ ถึงมันจะมีคดมีโค้งอะไรบ้างเนี่ย เราไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันขนาดนั้นนะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจ ขอให้มันต่อกันใน ใน window เนี่ย ที่เรามองเห็นได้เนี่ยนะ ประมาณสัก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกลบเนี่ย แล้วให้มองให้ให้มันแบบจัด จัดเรียงแบบนี้ให้ได้ นะ อย่าให้มันหวือหวามากเกินไปแบบขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้มากเกินไป นะ แต่อยู่ประมาณนี้สำหรับคอร์ส ไอ อาร์ ทั่วไปเนี่ยผมถือว่าใช้ได้ครับ มาทีนี้ผมจะลองตัดคอร์สแบบ FIR ให้ชมนะครับ ผมจะแค่เปลี่ยนนะฮะ อ่าเราจะใช้จุดตัดเดียวกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้คือ ผมตัด สองหกศูนย์ FIR เอ้ยขออภัยครับ ผมตัดคอร์สแบบ FIR ท่านที่ซื้อ ท่านที่ซื้อไอ้ตัว Marani สองหกศูนย์ FIR แอล พี พี สองหกศูนย์ เอ นะครับ ก็สามารถตัดคอร์สแบบ FIR ได้ เห็นข้อแตกต่างไหมครับ ผมไม่ได้ใส่ delay เลย เนี่ย เห็นไหมครับ ผมไม่ได้ใส่ delay เลย แต่ว่าดู Smart Light เห็นไหมครับ ตัดคอร์ส FIR มันจะค่อนข้างที่จะ ง่าย เห็นไหมครับ แป๊บเดียวได้ละ แต่ IIR เห็นไหมครับ ต้องไปเลือก slope อีก ต้องไปเลือก slope ต้องไปเลือกอ่าค่าความชันอีก เห็นไหมครับ แต่ FIR แทบไม่ต้องเลือกอะไรเลย แค่ตัดโชะเลย ก็จะได้แบบนี้ละ มาเราจะทำ time alignment แล้วก็เซตเข้ากับตู้ sub ละนะครับ กราฟมันก็จะไม่เหมือนเดิมละ เพราะว่าเราขยับตู้มัน ขยับ position ตำแหน่งไมค์อะไรต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไป อ่า เสียงกลางผมตัดละ หนึ่งร้อย นะครับ เหลือ sub นะครับ ผมก็จะ mute เสียงกลางไว้นะครับ เปิดเสียง sub มา เห็นไหมครับ เสียงเสียง sub กินตั้งแต่ สามสิบ เฮิร์ตซ์ขึ้นมานะครับ ยาวไปถึง ห้าร้อย หกร้อย นะครับ เราจะไม่ตัดขนาดนั้นนะครับ เราจะตัดจุดเดียวกันกับเสียงกลางเมื่อสักครู่นะฮะ หนึ่งร้อยนะฮะ แล้วลองอ่า โอเคครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดรวมอีกรอบนึงก่อน ผมเปิด sub นะครับ ผมเปิด sub เทียบกับกลางแหลม กลางแหลมสี ส้มนะครับ อันนี้คือหน้าจุดตัดนะครับ จะมีความชันเห็นไหมครับ อ่าเพราะว่า อ่าเราไปตัดมันเห็นไหมครับ มันก็จะเกิดเป็น group delay นะครับ ขึ้นมา กลายเป็นความชันให้เราเห็นกัน และระหว่างนั้นเหมือนกันครับ เสียงเบส เสียง low ของเรานี่เองนะครับ ก็ถูกตัดเหมือนกันเห็นไหมครับ หน้าจุดเดียวกันที่เรียกว่าเฟสเนี่ย หน้าจุดตัดเนี่ยมันต้องเหมือนกัน นะครับ ถ้ามันไม่เหมือนเป็นยังไง มันจะชันไม่เหมือนกัน ถามว่าเราปรับองศาเพื่อให้มันมาเท่ากันนี่ได้ไหม ได้ครับ เราปรับแค่องศาของเฟสเนี่ยได้ เพราะว่าองศามันก็เกือบจะใกล้เคียงกัน นะครับ นะ แต่ low ค่อนข้างที่จะชันมามากกว่านะครับ นะเราลองปรับองศาให้มันเท่ากันดูนะครับ มันจะเปลี่ยนให้เราไหม ดูแค่สีเขียวนะครับ ทีนี้ ผมจะ fix องศาของ low ไว้นะครับ แต่ผมจะปรับองศาของเสียงกลางไว้ ได้หลากหลายนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะฮะ ผมบอกเลยไม่มีสูตรตายตัว ท่านทำแบบฟรีสไตล์ได้เลย อ่า เห็นไหมครับเนี่ย จะให้มันชันเท่ากันหรือ อ่า เส้นเฟสเนี่ยทับกันนะครับ อ่ะ ทับกันแล้วครับพี่น้อง ก็แค่ปรับองศานะครับแค่ปรับองศาเห็นไหมครับถ้าเรามี Smart Light ในการทำงานเนี่ยมันก็จะง่ายเห็นไหมครับเนี่ยให้ดูแค่ตรงนี้นะครับเนี่ย บริเวณจุดตัดเนี่ยครับ อ่าบริเวณจุดตัดเนี่ย อ่าก็คือเสียงเสียงเบสสีม่วงนะครับหมดพลังงาน กลางก็มาต่อนะครับกลางก็มาต่อต่อใน เวลาที่ตรงกัน นะครับถูกที่ถูกเวลานะ ทีนี้พอวัดรวมเป็นยังไงดีไหมถ้าไม่ดีเดี๋ยวเราต้องมาปรับนะครับ เห็นไหมครับพอวัดรวมก็ดีเลยนะฮะ อ่าเห็นไหมครับอ่าโอเค อันนี้คือให้เราพิจารณาจุดตัดก่อนนะครับพิจารณาจุดตัดให้ อ่าเหมาะสมก่อน นะครับถ้า เราทำทุกอย่างละเอ้ยสุดท้ายมันต้อง delay ว่ะพี่ เราเรายังไงก็ต้อง delay ยังไงก็ต้อง delay ถ้า delay ถ้ามันแบบถ้าเราพิจารณาแล้วมันต้อง delay เราก็ต้องทำครับ เราก็ต้องทำเช่นนะครับ ผมจำลองไว้ จะลองให้มัน delay ดีกว่า เช่นผมไม่ได้จัดไม่ได้ตัดจุดเดียวกันนะครับประมาณสักสองสี่ เห็นไหมครับ เมื่อก่อนหน้านี้เป็นสีแดงเนี่ย ตัดจุดจุดจุดตัดที่เหมาะสมนะครับนะตามชื่อเลยนะครับตัดคอร์สจุดไหนดีที่สุดก็จุดนี้นะครับดีที่สุดแต่ถ้าเราตัดไม่ตรงแค่นิดเดียวเองเห็นไหมครับ แค่เราปรับแค่เราปรับองศาแค่ตรงเนี้ย เนี่ยมันก็ต่างแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยสีเขียวมัน drop ลงมาเนี่ยเห็นไหมครับค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวซูมให้เห็นนะฮะซูมให้เห็น จากสีแดงนะฮะ สีแดงเท่าไหร่ อ่าสีแดงประมาณสิบเอ็ด ดี บี นะครับมาดูสีเขียว สีเขียวสี่หายไปเท่าไหร่ครับหายไปเกือบสิบเลย นะอันนี้คือแค่ตู้ใบสองใบนะครับแต่ถ้าตู้เยอะๆเนี่ยจะเป็นยังไง นะเป็นหลุมอวกาศทันทีเลยนะฮะแล้วเฟสก็ไม่ตรงด้วย เห็นไหมครับเบี้ยวครับสีเขียวนะเห็นไหมครับเฟสรวมไม่ตรง อันนี้คือแค่จุดตัดที่มันไม่ตรงนะครับ นะแต่ถ้าเราทำแล้วนะฮะ เปลี่ยนจุดตัดแล้วก็ยังไม่ตรงอยู่อะไรไม่ตรงอยู่ให้เรามาพิจารณาว่าตัวไหนมาเร็วกว่ามาช้ากว่าอีกรอบหนึ่งฮะ ดูเสียงกลางก่อนนะครับ ดู sub ครับ ถ้าดูตามนี้ค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยว่า sub มาเร็วกว่านะฮะ sub มาเร็วกว่าซึ่งตู้ใบนี้เป็นตู้หน้าเปิดนะฮะต้องบอกก่อนตู้หน้าเปิดครับ ทีนี้ ทำอะไร จุดตัดก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้สุดท้ายผมขอ delay ได้ไหมพี่ก็ไม่เป็นไรครับถ้ามันจำเป็นต้อง delay ก็ delay ไปเลย ดูเส้นสีเขียวนะครับ จะขยับไหม ขยับแล้วนะฮะ ขยับแล้วนะครับ ทับกันแล้วครับ อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวลองมาวัดรวมกันอยู่ ไอ้ที่ยุบเมื่อกี้นะครับมันจะขึ้นมาไหม อ่ะ ก็ไม่ทำให้เสียหน้านะครับ อ่ะใครดูไม่ทันนะครับดูใหม่นะครับนี่คือก่อน delay ก่อน delay ผมจะ delay ให้ดูใหม่นะฮะ ดูเส้นสีเขียวนะครับผมจะ delay ไปให้เท่ากับเส้นสีน้ำเงิน อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน แคปไว้ให้ดูก่อน ดูแนวโน้มนะครับ อ่าผมเริ่ม delay แล้วนะครับ อ่าอันนี้คือคำว่า fine ก็คือปรับแบบละเอียด adjust ก็คือปรับแบบหยาบนะครับ ก็คือจะขึ้นทีละหนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ เส้นกราฟสีเขียวตรงบริเวณจุดตัดเริ่มดีขึ้นแล้ว เริ่มมาทับกับสีน้ำเงินแล้วครับ เอาจุดที่ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ต้องเป๊ะอะไรมากนะครับ มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย มันมาตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่คือ หลัง delay ทีนี้มาเปิดรวมครับ ถ้าเปิดรวมแล้วมันไม่ดีขึ้นเราก็ต้องเอากลับที่เดิมนะครับ เราอย่าไปฝืนทำนะครับ แต่ถ้ามันดีขึ้นก็โอเค จบไป อ่าโอเคครับ เห็นไหมครับ เสริมกัน พูดง่ายๆครับ จุดประสงค์ที่เราทำก็คือต้องการให้จุดตัดมันเสริมกัน ไม่ให้จุดตัดมันตก แต่ถ้าจุดตัดมันลงเหว มันจะเป็นสี แบบนี้อ่าสีฟ้าฟ้าเทาๆเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วถ้าเราแบบ เฮ้ยเขาบอกให้ delay ไว้ มันจะเสียงดี มา เดี๋ยวจำลองให้ดูเลย รู้วันนี้เลยนะครับว่าถ้า delay เกินค่าที่มันต้องการค่าที่มันเกินกำหนดเนี่ย มันจะเป็นเช่นไร อันนี้คือผมขอเปิด pink noise ให้เห็นแนวโน้มเลยนะครับ จุดที่ดีก็คือ สีม่วงนะครับ นี่ข้างบนนะครับ สีม่วง จุดที่ไม่ดีก็คือสีเขียววิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะให้ดูว่าถ้าเรา delay เกินเกินแบบ มันเกินค่าเป้าหมายของมันเนี่ย มันจะเป็นยังไงครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ ดีนะครับ นี่เริ่มดี เริ่มดี อ่า นี่เห็นไหมครับ ชัน ชัน แล้วก็ เห็นไหมครับ ตรงจุดตัดนี่เริ่มดีแล้วนะฮะ เริ่มดีแล้ว ทีนี้ถ้าเรา อ้าว บอกให้ delay ก็จัดเลยครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เห็นเฟสไหมครับ มันจะซ้อนกันเยอะขึ้น เห็นไหมครับ phase ก็จะเริ่มมี group delay เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเพราะว่าเราไป delay ในส่วนของเสียงเสียง sub นะฮะ อ่ามันจะเกิด group delay พูดง่ายๆคือลูกคลื่นอ่ะมันมาซ้อนกันหลายลูกคลื่นกันหลายๆลูกคลื่นอ่ะ อ่าคำว่าลูกคลื่นมันไปซ้อนทับอีกลูกคลื่นหนึ่งเป็นยังไงมาดูฮะอ่าผมเริ่มใหม่ อันนี้คือแบบเริ่มต้นนะครับที่เรา delay เนี่ย อันนี้คือแบบตรงลูกคลื่นเดียวนะครับ แบบขยับแค่ลูกคลื่นให้มันมา overlap กันตรงจุดสันคลื่นที่มันตรงกัน เราจะได้กราฟที่มันได้อ่า group delay น้อยนะครับ นี่แล้วก็ชันนะครับ แล้วก็ได้แล้วก็ได้เสริมกันตรงจุดตัดนะครับ แต่ถ้ามันซ้อนกันหลายๆลูกคลื่นเป็นยังไงมาดูครับ เริ่มไปแล้วนะครับ อ่ะอันนี้คือ เริ่มแล้วนะครับ ก็คือพูดง่าย delay ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มเลวร้ายไปเรื่อยๆนะครับ ติดลบลงไป ติดลบลงไป ติดลบลงไปกี่องศานะครับ ทีนี้เริ่มใหม่นะครับเนี่ยครับเริ่มอีกวงรอบหนึ่งละ เห็นไหมครับ จะมี group delay มาซ้อนอีกลูกกรุ๊ปหนึ่งเนี่ยกรุ๊ปนี้เนี่ยเริ่มมาซ้อนละ ไปอีกครับ เห็นไหมครับ พอกรุ๊ปที่สองมาซ้อน ท่านจะได้จะได้ยินเสียง จะได้ยินเสียงที่มันเสริมกันละ แต่ phase ของท่านเนี่ยไปแล้วนะครับ ไปเสริมอีกลูกลูกคลื่นหนึ่งแล้ว ก็คือพูดง่าย มันช้าก็จริงครับ แต่มันช้าไปอีกเท่าตัวหนึ่งอ่าจากหนึ่งจุดกว่าๆก็กลายเป็นสามเห็นไหมครับเนี่ยผม delay ไปสามละสามเมตรละอ่าแล้วไปอีกล่ะสี่ห้าเห็นไหมครับ ก็จะเป็นวงกลมเห็นไหมครับ วนกันอยู่อย่างเงี้ยครับ เป็นวงเป็นวนเห็นไหมครับเนี่ยก็คือติดลบละอ่าณบริเวณจุดตัดก็จะเป็นลบละเห็นไหมครับ มันจะโค้งลงมามันเป็นหลุมลงมาอ่าค่อยๆฟังผมนะครับ ผมอาจจะอธิบายไม่อ่าพูดง่ายไม่ตรงหลักการอะไรสักเท่าไหร่ แต่ให้ท่านพิจารณาแล้วเอาไปเป็นความรู้ของท่านอีกทีนึงนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเสริมกันอีกแล้ว แต่เห็นไหมครับ มีสอง group delay แล้ว แล้ว delay ไปเรื่อยๆสาม สี่ ห้า หก group delay ไปเรื่อยๆครับ ตายแล้ว มันจุดจุดจุดตัดเนี่ยเสริมกันดีแล้วนะครับ แต่ค่า delay มันเยอะเกินไป มัน ยี่สิบ เมตรเนี่ยตู้วางอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย แต่ delay ไป ยี่สิบ เมตรเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับ แค่ดู phase มันก็ไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ดังนั้นในการ delay เราต้องทำแต่เราทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะ minimize ที่สุดทำให้ต่ำที่สุดน้อยที่สุด ไม่ทำยิ่งดีนะไม่ทำยิ่งดี แต่ไม่ใช่ว่าไปปรับ slope จนแบบว่ากินความถี่กันไปแบบเบสก็ไปกินเนื้อกลางกลางก็ไปกินเนื้อเบสแบบสมปนเปกันก็ดูให้ชันที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุด delay น้อยที่สุดก็แค่นั้นเองครับ